สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ วันนี้กุ้งจะทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ โดยจะทำนายดวงชะตาให้ชาวราศีตุลนะคะสำหรับดวงครึ่งปีหลังปี 2560 นี้นะคะ ค่ะ โดยใช้ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ ช่วยกด like กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แทนค่าครูกุ้งด้วย เพราะว่าเป็นการดูดวงการกุศลนะคะ ขอค่าครูเป็นการ follow แล้วก็การแชร์แทนนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ทำบุญ เนาะให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ สวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิได้หมดนะคะ ทำให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับนะคะ ท่านที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ @kungchae นะคะ โอเค ขอให้ไพ่ทาโร่นะคะ ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลสำหรับครึ่งปีหลังนะคะ 2560 นี้ ให้ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีตุลในครึ่งปีหลังนี้นะคะ โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของงานใหม่นะสำหรับผู้ที่ต้องการหางานใหม่เริ่มงานใหม่หรือรองานใหม่อยู่มีเกณฑ์สูงมากจริงๆว่าคุณได้แน่ๆนะคะ ได้แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งชีวิตหมุนนะคะ ในครึ่งปีหลังนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเรื่องของการงานเนาะ ของชาวราศีตุลนะคะ ขอให้ไพ่ออราเคิลนะคะ ช่วยทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ ครึ่งปีหลังนี้เนาะ 2560 ค่ะ เรื่องของการงานค่ะสำหรับชาวราศีตุล เหนื่อยมาก <laughs> นะคะ ทั้ง Chariot ทั้ง The Strength เลยนะคะ บอกเลยว่าปีนี้เหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะคะ เหนื่อยแต่ว่า ผลเขาเรียกว่าความสำเร็จที่ได้มามันหายเหนื่อยนะคะ มีงานใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำอย่างที่บอกโดดเด่นมากๆจริงๆหนึ่งไม้นะคะ หนึ่งไม้การเริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่ๆ ถ้าไม่ได้มีการย้ายงานหรือว่าอะไรก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำนั่นแหละนะคะทำให้ นะคะเขาเรียกว่ามันมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะมันเหนื่อยมันดูว่าอุปสรรคปัญหาเยอะแต่มันสำเร็จจริงๆแล้วการเงินมันก็ดูดีขึ้นด้วยเลยอะนะคะแต่ว่า จะมีปัญหาหน่อยในเรื่องของบุคคลนั่นเองเรื่องปัญหานะคะก้าวไม้ปัญหาจากคนรอบตัวที่เอาปัญหาเข้ามาให้คุณนะคะต้องแก้ต้องไขต้องอะไรก็ตามคำพูดนะคะคำพูดเนาะหนึ่งดาบคำพูดจากคนรอบตัวที่ทำให้คุณ รู้สึกปวดหัวรู้สึกต้องแก้ไขกับปัญหาต่างๆอะไรที่คุณบอกนะคะแต่จริงๆงานใหม่ที่เข้ามาตัวนี้โปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามาคุณพร้อมมากๆเลยนะคะ The Magician นะคุณมีครบแล้วนะคะ คุณพร้อมคุณทำได้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของคุณนะคะคุณทำมันได้จริงๆอ่ะแต่แค่ว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะคุณทำได้จากความสามารถคุณสตรองทางเรื่องของจิตใจและ ทางกายและใจอย่างนั้นเลยดีกว่านะคะคุณจะทำมันได้ผ่านมันได้เราก็ได้รับความสำเร็จค่อยๆค่อนข้างดีเลยทีเดียวเขาเรียกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆสำเร็จนั่นเองแต่ดูสิ รับผิดชอบเยอะนะคะรับผิดชอบหนักขึ้นนะคะงานใหม่อะไรใหม่ที่มันรับผิดชอบหนักขึ้นมีคนคอยจับผิดคอยอะไรคุณอยู่เนาะทั้งเรื่องของคำพูดนะคะคอยห้ามคอยเบรกอะไรคุณมีปัญหาแค่เรื่องคนเท่านั้นแหละแต่ตัวงานดูโดดเด่นจริงนะมันเหนื่อยมันหนักแต่ว่ามันดู happy กับความสำเร็จที่จะได้มา ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเขาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ โอกาสดีๆจากคนใกล้ชิดจากคนใกล้ตัวนี่แหละนะคะ ค่อนข้างจะโอเคนะคะในเรื่องของการเงิน9ถ้วยนะคะมีความสมบูรณ์นะคะสมหวังเขาเรียกว่า เป็นที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วตัวคุณก็พร้อมจริงๆอ่ะปีนี้อะไรเข้ามาคุณก็ทำได้อ่ะนะคะ ในเรื่องของเงินนะ The Wheel of Fortune นะคะเขาเรียก คุณมีเกณฑ์จะได้สินทรัพย์เพิ่มนั่นเองนะคะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถซื้ออะไรที่เป็นทรัพย์สินได้มาซึ่งทรัพย์สินมีโอกาสที่จะได้มานะคะ แต่อาจจะมีคนไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะทรัพย์สินที่ได้มานะเรื่องเงินมีปัญหาอะไรก็มีคนช่วยนะมีคนคอยช่วยเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาเดือดร้อนไม่ไหวก็จะมีคนคอยช่วยคอย support คุณมีโอกาสดีๆที่มีคนมอบให้คุณ นะคะเนี่ยสามไม้นะมันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกนะคะจะมีการใช้เงินตามอารมณ์เข้าสังคมเยอะเหมือนกันนะคะในปีนี้เนาะ สามถ้วยการเฉลิมฉลองการเข้าสังคมนะคะ The High Priestess นะคะใช้เงินตามอารมณ์ตามอำเภอใจสนองนี้ตัวเองค่อนข้างเยอะด้วยในปีนี้ มีเกณฑ์จะได้เดินทางด้วยนะจ๊ะนะคะอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางนั่นเอง นะใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวค่าใช้จ่ายรอบตัวนะคะมีเข้ามา โอเคสำหรับโชคลาภค่ะชาวราศีตุลมีโชคลาภไหม ในปีนี้นะคะ มีนะคะ เนาะมีจริงๆ เขาเรียกว่า มีโชคลาภจากนะคะ บุคคลที่นะคะบุคคลที่ในอดีตที่กลับเข้ามานี่แหละ นะคะ เขาว่าเขาจะให้โชคคุณอย่างประหลาดใจ นะคะ มีโอกาสที่จะได้หรืออีกมีนิดนึงก็หมายถึงเลขทะเบียนรถนะคะกลับไปกลับมาอย่างนั้นนะคะของคนในอดีตที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณลักษณะนั้นนะคะ โอเค แล้วก็ปีนี้โดดเด่นจริงๆเนาะในเรื่องของคนในอดีตที่กลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามานะเจอกันอาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนอะไรก็ตามกลับมา meeting กันเจอกันนะคะไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะมีเกณฑ์เฉลิมฉลองพบปะสังสรรค์กัน ค่ะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะปีนี้เขาก็เรียกว่ายังมีเรื่องให้ปวดหัวให้เครียดเนาะในเรื่องรักเก่ารักใหม่ยังอีรุงตุงนางอยู่นะจ๊ะนะคะคนในอดีตก็ยังกลับมานะคะหรือเรียกว่าคนที่งอกเลิกกันเลิกรากันไปมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้สูงจริงๆเนาะขึ้นไพ่6ถ้วย มีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมาหรือว่าคุณน่ะตัวคุณนั่นเองนั่นแหละที่ยังยึดติดกับคนเก่าๆเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตนั่นเองส่วนคนใหม่ก็เข้ามานะก็เลยทำให้ตัวคุณเองที่รู้สึกเครียด คนใหม่ก็เข้ามาดีคนเก่าก็ยังยึดติดอยู่นั่นเองคนใหม่ก็เข้ามาเขาเรียกเข้ามาคอย support ช่วยเหลือนะคะแต่ว่ามันยังดูไม่ชัดเจนยังมันดูความรักของเด็กเนาะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเลิกเรือกระดาษที่อยู่บนน้ำมันเป็นความที่ไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนยังไม่ชัวร์ศึกษากันไปก่อนนะคะ นะคะศึกษาเตรียมให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมศึกษากันให้พร้อมจริงๆก่อน ลักษณะนะคะคนที่เข้ามาที่โดดเด่น ในปีนี้ มีทุกธาตุเลยค่ะดินน้ำลมไฟนะคะมีทุกธาตุเพราะฉะนั้นกุ้งจะไม่บอกนะคะว่าราศีอะไรบ้างแต่จะบอกว่าปีนี้มันเข้ามาหลายคนมากๆจริงๆนะคะ อาจจะมีเจอจากการเดินทางนะคะมีจากคนในอดีตที่กลับเข้ามาเจอกันแต่ประเด็นที่เช็คที่สำคัญจริงๆเลยก็คือเรื่องของคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามานี่แหละที่ทำให้คุณแบบ ต้องปวดหัวหรือลังเลและไม่แน่ใจนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องของคน3คนเนาะปีนี้สำหรับชาวราศีตุลค่ะมีเกณฑ์ที่จะพบรักจากการเดินทางจากการติดต่องานใหม่ในลักษณะอย่างนั้นจากคนในอดีตนะคะ โอเค ถามความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วความรักเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่แล้วก็ต้องนะคะ เขาเรียกว่ามันก็มีความรักเข้ามาเช่นกันอะเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมันยังขึ้นไพ่3คนอะเพราะฉะนั้นมันแปลได้ว่านะคะ มันแปลได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นั่นแหละ นะคะไพ่3คนไพ่คนปัจจุบันหรืออาจจะคนเก่าคนใหม่คนปัจจุบันกับคนใหม่คนปัจจุบันกับคนเก่าลักษณะนั้นอะนะคะมันมี2ทางนั่นเองทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกไม่โอเคจริงๆรู้สึกเครียดรู้สึกวิตกกังวลอย่างนั้นก็ได้ เนาะมันเหมือนมีคนเข้ามาให้คุณหวั่นไหวมีความรักเข้ามาหลายทาง นะคะ ขอให้คุณหนักแน่นกับคนรักนะคะหมายความว่าถ้าคุณยังรักกันดีหนักแน่นใส่ใจดูแลคนรักนะมีแสงสว่างของปลายเทียนอยู่มันแปลว่าความรักมันมีโอกาสที่จะกลับมาดีกันได้นะคะแต่ขอให้ ดูแลใส่ใจกันให้ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นคนใหม่ที่เข้ามาก็จะได้ เข้ามาสร้างปัญหาให้ตัวคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ ขอให้หนักแน่นจริงๆมันมีเกณฑ์ที่คนในอดีตจะกลับมาคนใหม่เข้ามา ปีนี้มันไปในลักษณะนั้นจริงๆนะคะ ก็ต้องระวังและรอบคอบเนาะดมมนเข้ามาจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณกระทบกระเทือนจิตใจนะคะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เรื่องของความรักเนาะมีความวิตกกังวลความเครียดการโกหกหลอกลวง อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค ขอให้หนักแน่นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะแต่ว่าไม่เห็นเกณฑ์เลิกลากับคนรักนะสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณเลือกและตัดสินใจแหละนะคะคุณอยู่ระหว่างรักเก่ารักใหม่อยู่ระหว่างความรัก อยู่ระหว่างเรื่องของคน3คนอยู่ที่คุณเลือกและตัดสินใจว่าจะหนักแน่นต่อไปหรือว่าจะยังไงต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีตุล นะคะเขาเรียกว่ามีอะไรหนักหนาไหมไม่มีหรอก ให้ระวังเรื่องของความร้อนในร่างกายนะคะ The Sun ความร้อนในร่างกายอะไรล่ะเป็นไข้เป็นร้อนใน ร้อนนิดหน่อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงความเครียด ปวดหลังนะคะระวังจริงๆนิดนึง ไม่มีอะไรอันตรายถ้าป่วยอยู่ก็นะคะพักผ่อนเยอะๆไม่มีอะไรที่ดูหนักหนาสาหัสถึงขั้นอันตรายนะคะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีตุลคะ ค่ะไพ่บอกว่างานปีนี้มันก้าวหน้าจริงๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลแต่อย่างที่บอกเนาะไพ่เตือนอะไรมันยังมีเนาะค่ะ เนาะ judgment นะคะอาจจะหมายถึงมีเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของอะไรก็ตามที่มันยังอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเรียกว่ามีเรื่องอาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบต้องระวังและรอบคอบจริงๆอ่ะในปีนี้อาจจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ นะต้องระวังและรอบคอบนะ ไม่ใช่แบบ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วไม่ทันระวังตัวหรือรอบคอบในสิ่งรอบตัวก็อาจจะโดน เอาเปรียบโดนทำให้เสียความรู้สึกได้นะคะ กับสิ่งที่ไม่คาดคิดที่มันเกิดขึ้นกระทันหันเพราะฉะนั้นถ้าคุณรอบคอบและระวังตัวอยู่เสมอเนี่ย นะคะ มันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งอะ <laughs> นะคะ ค่ะบทสรุปสำหรับชาวราศีตุลค่ะในครึ่งปีหลังนี้นะคะ บทสรุปเขาบอกว่านะคะปีนี้เนาะอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเนาะ จริงๆเขาจะบอกว่าไง มันมีบางเรื่องบางอย่างที่รู้สึกไม่โอเคมันมีบางเรื่องบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นความลับอย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะ ถ้าตัดสินใจอะไรในปีนี้ขอให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะสองดาบมีความลังเลนะ มีความลังเลมีความไม่แน่ใจในอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ของตัวเองตัดสินใจคุณมีอำนาจอยู่ในมือคุณตัดสินใจให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะตัดสินใจให้เด็ดขาดอำนาจการตัดสินใจอยู่ในมือคุณไม่ใช่อยู่ขึ้นอยู่กับคนอื่นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนี่แหละที่เลือกจะรักหรือเลือกจะปล่อยไป นะคะกับปัญหากับคนรักหรืออะไรก็ตามกับคนที่เข้ามา ตัดสินใจให้รอบคอบนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะปรึกษาผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆนะคะในเรื่องของงานนะคะ ปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางลักษณะนั้นแต่ปีนี้ดูแล้วคุณค่อนข้างจะมีความลับเยอะเหมือนกันนะคะมีความลับ ที่เก็บซ่อนเอาไว้ ลักษณะนั้นยังไงปีนี้ทำบุญด้วยนะคะทำบุญนะคะทำบุญกับคนในบ้านทำบุญกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะได้หมดทำบุญที่วัดได้หมดทำบุญกับผู้ใหญ่ นะคะที่ท่านคอยช่วยเหลือที่ท่านคอยดูแลเราลักษณะนั้นนะคะส่งเสริมให้คุณดีขึ้นในปีนี้นั่นเอง นะคะยังไงดูโดดเด่นดูโอเคขึ้นนะคะแต่ระวังแค่ระวังและรอบคอบและตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดเท่านั้นเองนะคะ ค่ะขอให้ชาวราศีตุลโชคดีนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะฝาก subscribe แล้วก็กด like กด share แทนค่าครูให้ด้วยสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาเลยค่ะที่ @kungchae นะคะ @kungchae ค่ะเข้ามาปรึกษาปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ